สบายดีทุกๆคนนะอ่าที่อยู่ในกลุ่ม มื้อนี้เราจะมาสอนวิธีการ วิธีการตั้งเบิ่ง YouTube แล้วได้เงินเนาะ มาติดตามนำกันไปเลย อ่าเริ่มต้นเราคลิกเข้าลิงก์เนาะอ่าลิงก์ของเว็บไซต์ที่ลิ้นแล้วได้เงินเนาะอ่าคือตัวนี้เนาะ อ่า คลิกเข้าไปเลยเนาะ อ่า วิธีสมัครเนาะเราจะบอกวิธีสมัครเนาะ ถ้าเข้ามาในหน้าตั้งตัวนี้แล้วเนาะเราจะ มาติ๊กเสร็จตัวนี้เนาะที่เมาส์ชี้ใช่นี้เนาะ register เนาะ เห็นบ่ อ่าตัวนี้เนาะ registration เนาะมันว่าอย่างนี้เนาะ เราก็ติ๊กลงไปตัวนี้เนาะ ตัวที่เมาส์ชี้ใช่นี้เนาะ บัดนี้มันจะให้เราใส่ ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็รหัสผ่านอีกเทื่อนึง แล้วก็อีเมล แล้วก็ชื่อแท้ของเรานามสกุลของเราเนาะ เอาเอามาเบิ่งนำกันไปเลย อ่าตัวนี้เราสิสมัคร ให้อีกผู้หนึ่งเนาะ เอาเขียนว่า อันนี้แม่นเราใส่ชื่อของผู้สมัครเลยเด้อนี่เด้อ อ่าตัวต่อมาแม่นเราใส่ รหัสผ่านเราสิใส่แนวใดก็ใส่เนาะ อ่าเราสิใส่แนวนี้เนาะ บัดนี้เราใส่อีเมล เนี่ยเขาเจ้าใช้ชื่อแท้เนาะใช้ชื่อแท้ของเขาเจ้าเนาะ ทางนี้เนาะ อ่าตัวนี้เดี๋ยวเราสิขอแคปจอไว้ก่อน อ่าหลังจากนั้นเราก็ติ๊กใส่ว่าลงทะเบียน อ่า ชื่อบ่ถูกเนาะ เราก็ใส่เติมอีก อ่า น้อยๆ มีผู้ใช้ อ๋อ มี มีชื่อคือกันแล้ว อาจารย์จะบ่ให้เนาะ เราก็เปลี่ยนใส่ว่า สองห้าเจ็ดห้าเจ็ด อ่า ใส่ตัวนี้ก็ได้ ตึ้ง อ่า ส่ำนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เราบันทึกไปเลย เนี่ย ตอนนี้เงินยังมีอยู่ศูนย์ศูนย์กีบเนาะ อ่า เราต้องมีจำนวนคนเนี่ย จำนวนผู้ อันนี้นี่ สามสิบ คนเนาะ และตัวนี้จะเป็นรายได้เนาะ รายได้ที่จะได้จาก อ่า เขาเจ้าเข้าไปเบิ่งและสมัครต่อจากลิงก์ของเราเนาะ วิธีการเบิ่งก็มีแต่ เนี่ย เริ่มดูนี่เลยก็ได้ เนี่ย เริ่มดูนี่เลย เนี่ย เราก็มาเลือกเบิ่งวิดีโอในนี้เนาะ เนี่ย ใน YouTube ในนี้ อ่า อันนี้มันจำนวนเงินที่เขาเจ้าจะให้เราเนาะ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ สี่จุดศูนย์ห้าสิบ ดอลลาร์ เนี่ย ในนี้เนาะ หกจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ เนี่ย เราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนเบิ่งนี่เนาะ ถ้าว่าหมดนี่แล้วเราก็ติ๊กไปตัวใหม่เนาะ เนี่ย ก็จะเลือกเลือกเบิ่งตัวใหม่ไปเรื่อยๆเนาะ วิธีสมัครเราก็มีแต่ส่ำนี้เนาะ